อ่ากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะพี่ผม จี แค ครับ ซึ่งวันนี้ครับก็จะมาเล่นเกมเอ้ยสุ่มกาชาใน SAO MD ตอนนี้ก็ต้อนรับกับการ สี่ ปีนะ ก็ ผมก็ตอนนี้อยู่หน้าในล็อบบี้นะ จะมีตัวละครแจกมาหนึ่งตัวนะแล้วมันก็สองนะ เป็นตัวละครธาตุมืดกับธาตุน้ำนะ เป็นผู้เอ่อ ขี้เลียดเหมือนกันนะ สตาร์เบิร์ดทุเรียน <laughs> โอเค ไปนะ ตอนนี้ ก็จะมีข้าวมามากพร้อม แล้วก็มีตู้ไหมฮะ ตู้โคตรอย่างเท่ใบก๊อตนะ แล้วก็แรงด้วยนะ แรงก็มาด้วย ซึ่งบอกเลย มันนะ ก็ตอนนี้ผมมีเพชรประมาณสามร้อยเจ็ดนะ ก็เดี๋ยวเราจะไป ดูตัวละครของ ตัวละครของสองคนนี้ก่อนกันว่าของคนเขียนนะว่าเป็นลักษณะแบบไหนเป็นยังไง เดี๋ยวดูกัน เพราะว่ามีการอัพใหม่หลายอย่างนะ ก็ ซึ่งจะมีแบบว่าอะไรนะ แบบนี้หรือเปล่า แบบนี้นะฮะ มันจะมีแบบนี้ใช่ไหม นั่นแหละ ก็ลักษณะก็เป็นแบบนี้นะ เขาเปลี่ยนไหมทุกอย่างนะ แปลว่าจะมีตรงนี้ใส่นะ เพราะว่า มันต้องตรงกับคอธาตุใช่ไหม <laughs> ไม่นะ โอเค ก็ ซึ่งเดี๋ยวผมขอหาตีดีกว่า <laughs> เอาตีไหนอ๋อตีนี้แล้วกัน ออกออก ก็ ตัวละครของสองคนนี้ ดาบเดียวนะฮะ ดาบเดียว ซึ่งเป็นนักพากย์กับนักเขียน
もうね、僕も言いたくなっちゃったよ。
ก็โอเคอะนะ เขาปรับใหม่ทุกอย่างนะ ดูดิ ว่ามีอะไรบ้างนะ เออ แม่งเท่นะ ดูสภาพก็เท่นะ มีออร่ารอบๆด้วยเท่ด้วยนะฮะ อันนี้ผมชอบ โอเค เราไปดูตู้ดีกว่า ที่ผมเปิดเพลงนี้เพราะว่า ผมจะมีแรงบันดาลใจให้เพิ่มสูงขึ้น ความมั่นใจจะอยู่ตรงที่เปี่ยมนะ ก็สับตู้ก็มาแล้วว่ามีการันตีด้วยนะ แล้วก็ตู้แบบไม่การันตีนะ บอกเลยนะ เราเปิดสองตู้นี้นะครับผมเย้ ส่วนอาวุธแล้วก็ไม่ต้องห่วงครับ อาวุธผมเดี๋ยวผมไปหาเพชรต่อนะ ก็เดี๋ยวคอยแล้วกันนะ เออ ดาบก็สวยนะ พื้นหลังสวยนะ เดี๋ยวผมน่ามั่นใจว่าผมน่าจะแลกก่อน หรือไม่ก็สุ่มก่อน เพราะความมั่นใจนะ โอเคต้องเสียเวลาเกินพอ แล้วเปิดขอสเต็ปแบบ จิ้มๆเลย ธรรมดาธรรมดานะ โอ้โห เกลือต่อ โอ้นน เรามีเรามีการันตีนะ โอ้โห อะไรวะ สามตัว เช็ด เอาเพชรไม่พอ <laughs> ไอ้เหี้ยเพชรไม่พอ เฮ้ยเดี๋ยวเพชรหายไปไหนห้าเพชรอะ เดี๋ยวขอขอขอปั่นแป๊บหนึ่งนะ ขอไปปั่นแป๊บโอเคครับก็เก็บเพชรเรียบร้อยครับได้แค่สิบห้าเพชรเอง ล้อเล่นน่ะใช่หรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้โอเคก็เราก็จะเปิดตู้การันตีกันเลยนะผมอยากได้คิริโตะที่สุด ถ้ากูได้ตัวอื่นมากูจะลบเกมนี้ต่อหน้าทุกคนเลย หนึ่ง สองสามไป โอ้โหแม่งแหลกด้วยนะ ห้าดาว เอ้ยอาสนะโอ้ยชิโน่ตัวนี้เยี่ยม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 ไปเลยกูไปเลยกู นี่ เฮ้ยชิโน่เมื่อกี้เยี่ยมนะมี barrier ด้วย ไม่รู้มี attack เปล่ามีแค่ barrier หรือเปล่าแค่นี้แหละ skill skill ซอ skill สามมันคือไปด้านหลังแล้วก็ <coughs> มีพุมั้งจะไม่ได้ <coughs> ลุ้นนะ คือแค่ได้ตัวเดียวแบบไม่ใช่ตัวละครที่ที่ชอบอะ ลบเกมต่อหน้าทุกคนโชว์เลย <laughs> อันนี้ไม่ได้โม้อันนี้ที่ทำจริงๆ ลุ้นนะ ว่าได้ตัวเดียวอะ ดูสภาพแล้ว โอเคตัวมาแล้ว เป็นตัวอะไร <coughs> ยู จี โอ มึงไม่ใช่คิริโตะโอ้
暗闇の中、間違っちゃったよ。ちょっと待って。その輪郭を鮮明に覚えている。受け止め
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตู้ไปเลยใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเรามาดู skill กันนะ กูลบแน่ <laughs> คิโตะเราได้ สนะมือแขวกอลิสมือง่อยสลิดยูจิโอ ถือดาบเดียว โอเคต่อไปคิโตะก่อน รูปเงาแม่งเดะ โอเค สิบแปดฮินะคิโตะ ต่อไปอาสนะ ต่อไปเป็นอลิสนะฮะ ไม่ดูไม่ดูฮิตด้วยดูแค่คิโตะคนเดียว โอเค บาย เอ็ม ดี
息ができない。あんなにそばにいたのに。